สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นี่เป็นปีที่รัสเซียโอ้โหพลิกไปเลยนะคะ จากระบอบซาร์เก่าแก่กลายมาเป็นการปกครองโดยพรรคบอลชวิก คือไม่ถึงปีด้วยซ้ำ
ใช่ครับ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ เรียกว่าปฏิวัติซ้อนปฏิวัติเลยก็ว่าได้ เปลี่ยนโฉมหน้าโลกไปเลย
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ การปฏิวัติรัสเซียปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ข้อมูลเราก็จะอ้างอิงจากบทความในวิกิพีเดีย สารนานุกรมเสรีนะคะ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ลำดับเหตุการณ์ ปัจจัยเบื้องหลัง ทำไมมันถึงเปลี่ยนแปลงได้รุนแรงรวดเร็วขนาดนั้น
ครับ เราจะไล่เรียงกันไปตั้งแต่เอ่อปัจจัยก่อนเกิดเหตุการณ์ การปฏิวัติครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ ที่ระบอบซาร์ล่มสลาย แล้วก็ช่วงเวลาวุ่นๆของรัฐบาลชั่วคราว สภาวะที่เรียกว่าอำนาจคู่ จนไปถึงการปฏิวัติเดือนตุลาคม ที่บอลเชวิกขึ้นมาครองอำนาจ แล้วก็จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งรอบใหม่ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เอ่อปัจจัยก่อนเลยไหมคะ อะไรที่ทำให้รัสเซียตอนนั้นเหมือนพร้อมจะระเบิดออกมาคะ
ต้องมองย้อนไปนิดหนึ่งครับ คือช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ย รัสเซียมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม แต่ว่าการเมืองมันยัง เอ่อ ยังตามไม่ทัน ความไม่พอใจมันก็สะสมมาเรื่อยๆ แต่ตัวเร่งที่สำคัญสุดๆ เลยนะครับ คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันส่งผลกระทบเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ แค่เรื่องในสนามรบหรือเปล่า
โห เยอะกว่านั้นมากครับ ไม่ใช่แค่ทหารที่เสียชีวิต บาดเจ็บ เป็นเชลยกันเป็นล้านล้านๆคนนะครับ แต่มันลามไปถึงเศรษฐกิจคือพังเลย เงินเฟ้อแบบรุนแรงมาก ประชาชนในเมืองใหญ่อย่างเปโตรกราดที่เป็นเมืองหลวงตอนนั้นนะครับ ขาดแคลนไปหมด อาหารเชื้อเพลิง ระบบขนส่งก็ใช้การไม่ค่อยได้ คนก็อดอยาก หนาว
แล้วความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลต่อพระเจ้าซาร์ล่ะคะ เป็นยังไง
ก็ลดฮวบเลยครับ ประชาชนรู้สึกว่ารัฐบาลเอ่อไร้ความสามารถ กองทัพเองก็เหนื่อยล้า ขวัญเสียไปหมด ความไม่พอใจมันสูงมากๆ มีคำพูดของประธานสภาดูมาโรเดนเซียนโคอะครับ ที่บอกว่าความโกลาหลมันเกินควบคุมแล้วจริง ๆ
นอกจากสงครามแล้วปัญหาเดิมๆที่มีอยู่แล้วในรัสเซียล่ะคะ เรื่องที่ดิน ชาวนา คนงานในเมือง พวกนี้มีส่วนด้วยไหมคะ
มีส่วนสำคัญมากครับ เป็นเหมือนเชื้อเพลิงแห้งๆ รอวันติดไฟเลย ชาวนาซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยก็ยังเจอปัญหาเดิมๆ คือที่ดินทำกินไม่พอ ประชากรชาวนาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ที่ดินมันไม่สมดุลกัน ก็อยากให้มีการแบ่งที่ดินใหม่ ส่วนกรรมกรในเมืองสภาพก็แย่ครับ ที่พักแออัดทำงานหนักชั่วโมงยาว ค่าแรงต่ำ กลุ่มสังคมนิยมต่างๆ ก็เริ่มเข้ามามีอิทธิพลในหมู่คนงานมากขึ้นเรื่อยๆครับ
การปฏิวัติปี หนึ่ง เก้าศูนย์ห้า นี่ถือเป็นบทเรียนหรือเป็นรากฐานอะไรไว้บ้างไหมคะ
เป็นรากฐานสำคัญเลยครับทำให้เกิดการตื่นตัวทางการเมือง แล้วก็เกิดโซเวียต หรือสภาคนงานครั้งแรกที่เปโตรกราดก็ตอนนั้นแหละครับ
แล้วในระดับการเมืองชั้นบนล่ะคะ พวกสภาดูมากับซาร์มีความขัดแย้งกันยังไงบ้าง
ก็ตึงเครียดไม่แพ้กันครับ สภาดูมาที่อยากเห็นการปฏิรูป ก็พยายามเรียกร้องกระทรวงที่รับผิดชอบ คืออยากให้รัฐบาลรับผิดชอบต่อสภา ไม่ใช่ขึ้นกับซาร์องค์เดียว
แต่ซาร์ก็ไม่ยอม
ใช่ครับ ทรงปฏิเสธ แล้วก็ยังมีเรื่องอื้อฉาวของรัสปูติน ที่เข้ามามีอิทธิพลในราชสำนัก
อ๋อ เรื่องรัสปูตินนี่ดังมากเลยนะคะ
ครับ ยิ่งทำให้คนเสื่อมศรัทธาในราชวงศ์เข้าไปใหญ่ มีนักการเมืองคนหนึ่ง มิลิยูคอฟ ถึงกับตั้งคำถามในสภาเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี่มัน โง่เขลาหรือทรยศ นักประวัติศาสตร์อย่างริชาร์ดไพป์สบอกว่าระบอบซาร์ตอนนั้น คือโดดเดี่ยวทางการเมืองมากๆครับ แทบไม่มีใครสนับสนุนแล้ว
โห ฟังดูเหมือนทุกอย่างพร้อมจะพังจริง ๆ นะคะ แล้วกองทหารในเมืองหลวงเองล่ะคะ ตอนนั้นเป็นยังไง จุดนี้สำคัญมากใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ กองทหารรักษาการในเปโตรกราดตอนนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทหารอาชีพนะครับ เป็นทหารเกณฑ์ใหม่ๆ หรือทหารกองหนุนที่ถูกเรียกตัวกลับมา ประสบการณ์ก็น้อย ความผูกพันกับหน่วยก็ไม่ค่อยมี แถมต้องอยู่กันแบบแออัดยัดทนาเลยครับในค่ายทหาร นี่คือจุคนได้จริงๆ แค่ประมาณ สองหมื่น แต่ตอนนั้นมีทหารอยู่แสนหก
โห ต่างกันเยอะมาก แล้วความเป็นอยู่
ก็แย่ครับ ขวัญกำลังใจต่ำ ถูกจำกัดสิทธิ์ ถูกลงโทษทางร่างกายก็มีอยู่ มีบันทึกว่าทหารพวกนี้เริ่มไม่น่าไว้วางใจแล้ว มีการขัดคำสั่ง ไม่ยอมปราบปรามฝูงชนเกิดขึ้นมาก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด แล้วด้วยซ้ำครับ
โอ้โห เหมือนฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ และอะไรคือประกายไฟที่จุดการปฏิวัติเดือนกุมภาพันธ์ขึ้นมาคะ
มันเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวมากครับ คือเรื่องขนมปัง วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ตามปฏิทินเก่านะครับ ซึ่งตรงกับ แปด มีนาวันสตรีสากลพอดี กรรมกรหญิงในโรงงานทอผ้าออกมาประท้วงเรื่องขาดแคลนขนมปัง
เริ่มจากผู้หญิงประท้วงเรื่องขนมปัง
ใช่ครับ แล้วการประท้วงเล็กๆเนี่ยมันลามเร็วมาก คนงานอื่นๆ โดยเฉพาะจากโรงงานใหญ่อย่างโรงงานปูติลอฟที่เพิ่งมีคนงานถูกเลิกจ้างไป ก็ออกมาร่วมด้วย กลายเป็นนัดหยุดงานใหญ่เลยครับ
แล้วจากประท้วงเรื่องปากท้อง มันกลายเป็นเรื่องการเมืองล้มล้างระบอบได้ยังไงคะ
เพราะมันบานปลายเร็วมากครับ จากประท้วงก็เริ่มมีการประทะกับตำรวจ แล้วรัฐบาลก็ตัดสินใจขั้นเด็ดขาด คือใช้ทหารเข้าปราบ แล้วมีคำสั่งให้ยิงผู้ประท้วงได้เลย
สั่งยิงประชาชนเลย
ครับ นี่คือจุดเปลี่ยนเลย เพราะทหารบางส่วนเริ่มลังเลไม่ยอมยิง แล้วก็มีบางหน่วยเริ่มแข็งข้อไม่เชื่อฟังคำสั่ง ถึงขั้น เอ่อ ก่อกบฏยิงนายตัวเอง แล้วไปเข้ากับผู้ประท้วงเลย
การที่ทหารหันมาเข้าร่วมนี่คือจุดแตกหักจริงๆสินะคะ
ใช่เลยครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี่คือพีคเลย การกบฏของทหารมันลามไปทั่วเปโตรกราด ทหารกบฏก็ไปยึดคลังแสง ยึดสถานที่สำคัญ ปล่อยนักโทษการเมืองออกมา และที่สำคัญคือ มีการจัดตั้งเปโตรกราดโซเวียตขึ้นมา เป็นสภาของกรรมกรกับทหาร ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ขึ้นมาทันที
แล้วทางฝั่งฟากับสภาดูล่ะคะทำอะไรอยู่
อำนาจเก่าแทบจะหายไปในไม่กี่วันเลยครับ ทหารส่วนใหญ่ในเมืองหลวงก็ไปอยู่ฝ่ายปฏิวัติหมดแล้ว สภาดูมาก็พยายามตั้งคณะกรรมการชั่วคราว ขึ้นมาเหมือนจะคุมสถานการณ์ ส่วนพระเจ้าซาร์ซึ่งตอนนั้นไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงนะครับ อยู่ที่กองบัญชาการทหาร พอจะกลับก็กลับไม่ได้ สุดท้ายพอถูกกดดันหนักๆจากพวกนายพลที่เห็นว่าไปต่อไม่ได้แล้ว
นายพลก็กดดันด้วย
ครับ นายพลระดับสูงเลย สุดท้ายพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองก็เลยตัดสินใจสละราชสมบัติวันที่ สอง มีนาคม
สละราชให้ใครคะและเป็นยังไงต่อ
ตอนแรกทรงสละราชให้พระอนุชาครับ มหายุคมิคาเอล แต่สถานการณ์มันเอ่อไม่แน่นอนมากๆ วันต่อมา ตัวแทนจากสภาดูมาไปเข้าเฝ้า บอกว่ารับรองความปลอดภัยให้ไม่ได้ มหายุคมิคาเอลก็เลยทรงปฏิเสธที่จะรับบัลลังก์
ก็คือไม่มีใครสืบทอด
ใช่ครับ ระบอบกษัตริย์โรมานอฟที่ปกครองรัสเซียมา สามร้อย กว่าปี ก็สิ้นสุดลงในวันนั้นเลย
เหลือเชื่อมากค่ะ แค่ไม่กี่วันเอง และทีนี้ใครมาบริหารประเทศแทนล่ะคะ
ก็เป็นคณะกรรมการชั่วคราวของสภาดูมานั่นแหละครับ ที่ตั้งรัฐบาลชั่วคราวขึ้นมา ผู้นำก็เช่นเจ้าชายลูวอฟ มีคนสำคัญอย่างพาเวล มิลิยูคอฟ หัวหน้าพรรคคาเดต แล้วก็มีอเล็กซานเดอร์ เคเรนสกี้ที่ตอนนั้นเริ่มเด่นขึ้นมา พวกเขาก็ประกาศให้เสรีภาพ นิรโทษกรรมนักโทษการเมือง สัญญาว่าจะให้มีเลือกตั้งสภาธรรมนูญ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ
ปัญหาคือ หนึ่ง รัฐบาลชั่วคราวตัดสินใจทำสงครามโลกต่อ อันนี้คนส่วนใหญ่ไม่เอาด้วยแล้ว และ สอง ที่สำคัญมากคือ รัฐบาลชั่วคราวไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จ เพราะเปโตรกราดโซเวียตที่ตั้งขึ้นมาตอนปฏิวัติก็ยังทรงพลังอยู่มาก แล้วก็มีโซเวียตแบบนี้ผุดขึ้นทั่วประเทศเลย มันเลยเกิดสภาวะที่เรียกว่าอำนาจคู่หรือดวยลัสตี
อำนาจคู่เหมือนมีสองขั้วอำนาจเหรอคะ โซเวียตนี่มีอำนาจขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ โซเวียตคือสภาตัวแทนคนงาน ทหาร แล้วต่อมาก็มีชาวนาด้วย ช่วงแรกๆพรรคสังคมนิยมสายกลางอย่างเมนเชวิก กับ เอส อาร์ สังคมนิยมปฏิวัติ มีอิทธิพลเยอะในโซเวียต โซเวียตนี่คุมกองทหารในเปโตรกราดได้เลยนะครับ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าคำสั่งที่หนึ่ง
คำสั่งที่หนึ่งคืออะไรคะ
คือคำสั่งที่ลดอำนาจผู้บังคับบัญชาลงเยอะเลยครับ ให้ทหารเชื่อฟังโซเวียตมากกว่า แล้วโซเวียตก็มีอิทธิพลต่อนโยบายรัฐบาลชั่วคราวด้วย มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อซับซ้อนขัดแย้งกันตลอดเวลา
อืม เข้าใจแล้วค่ะ สถานการณ์แบบนี้คงอยู่ยากนะคะ แล้วจุดเปลี่ยนต่อไปคืออะไรคะ
ความตึงเครียดมันก็มากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะเมื่อพวกผู้นำปฏิวัติที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศทยอยกลับมา คนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือวลาดิเมียร์เลนิน ผู้นำพรรคบอลเชวิก
เลนินกลับมาแล้ว
ครับ กลับมาเดือนเมษายน พร้อมกับข้อเสนอเมษายน หรือ April Thesis อันโด่งดัง
ข้อเสนอเมษายนนี้มันมีอะไรพิเศษคะทำไมถึงดัง
มันต่างจากแนวทางอื่น ๆ ตอนนั้นมากครับ เลนินประกาศชัดเลยว่า สงครามโลกเนี่ยเป็นสงครามของนายทุน บอลเชวิกต้องไม่หนุนรัฐบาลชั่วคราวเด็ดขาด แล้วต้องผลักดันการปฏิวัติไปขั้นที่ สอง คือให้ชนชั้นกรรมาชีพกับชาวนายึดอำนาจผ่านโซเวียต สโลแกนคืออำนาจทั้งหมดแก่โซเวียต แล้วก็สันติภาพ ที่ดิน ขนมปัง คือไม่ประนีประนอมเลย
โห ฟังดูแข็งกร้าวมาก แล้วสถานการณ์หลังจากเลนินกลับมาเป็นยังไงต่อคะ
ก็เกิดความขัดแย้งปะทุขึ้นเรื่อยๆ ครับ มีวิกฤตการณ์เมษายน ตอนที่รัฐมนตรีต่างประเทศมิลิยูคอฟ ยืนยันจะทำสงครามต่อ จนต้องลาออกไป แล้วก็มีเหตุการณ์รุนแรงคือวิกฤตการณ์กรกฎาคม หรือ July Days
เกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
มีการเดินขบวนติดอาวุธครั้งใหญ่เลยครับ คนงานทหารเรือ ส่วนหนึ่งก็มีบอลเชวิกกับพวกอนาธิปไตยนำ เรียกร้องให้โซเวียตยึดอำนาจ แต่ว่ามันเอ่อยังไม่พร้อม การเดินขบวนก็เลยล้มเหลว ถูกรัฐบาลปราบปรามหนักเลย
ตอนนั้นบอลเชวิกเลยกลายเป็นผู้ร้ายไปเลยสิคะ
ใช่ครับ ถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับให้เยอรมันด้วย เลนินต้องหนีอีกรอบ ทรอตสกี้ที่เพิ่งกลับมารัสเซียในเดือนพฤษภาคม แล้วก็มาเข้าร่วมกับบอลเชวิกก็ถูกจับ ดูเหมือนว่าบทบาทบอลเชวิกน่าจะจบแล้ว เคเรนสกี้ก็ได้ขึ้นเป็นนายกคุมอำนาจเบ็ดเสร็จขึ้น แต่แล้วมันก็มีเรื่องพลิกผันอีกครับ
เรื่องของนายพลคอร์นิลอฟใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เคเรนสกี้ตั้งนายโครัสโคนิลอฟ เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด แต่พอเดือนสิงหาคม คอร์นิลอฟกลับพยายามจะนำทหารเข้าเปโตรกราด
จะทำรัฐประหาร
ประมาณนั้นครับ คือเป้าหมายคือจะล้มโซเวียต แล้วก็ตั้งรัฐบาลทหารที่เข้มแข็งขึ้นมา แต่เคเรนสกี้ไม่เล่นด้วย ประกาศว่าคอร์นิลอฟเป็นกบฏ เกิดขัดแย้งกันเอง
แล้วใครหยุดคอร์นิลอฟได้คะ เครินสกี้เองเหรอ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ คนที่ลุกขึ้นมาหยุดคอร์นิลอฟได้จริงๆ กลายเป็นโซเวียตกับพรรคบอลเชวิก ที่เคเรนสกี้เพิ่งปราบไป พวกเขาระดมกรรมกรติดอาวุธที่เรียกว่า Red Guards มาช่วยป้องกันเมือง แล้วก็ส่งคนไปแบบว่าไปคุย ไปเกลี้ยกล่อมทหารของคอร์นิลอฟ สุดท้ายกองทัพคอร์นิลอฟก็สลายตัวไปเอง โดยแทบไม่ต้องรบกันเลย
โอ้โห กลายเป็นว่าบอลเชวิกได้ความดีความชอบไปเต็มๆเลยสิคะ ทั้งที่เพิ่งโดนปราบไปแท้ๆ
ใช่เลยครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญสุดๆ เลยก็ว่าได้ เคเรนสกี้เสียเครดิตมาก ถูกมองว่าอ่อนแอพึ่งพาไม่ได้ ส่วนบอลเชวิกกลายเป็นวีรบุรุษผู้ปกป้องการปฏิวัติ ได้รับความนิยมพุ่งพรวดเลย แถมยังได้อาวุธมาอยู่ในมือผ่านพวกเรดการ์ดอีกต่างหาก หลังจากนั้นไม่นานบอลเชวิกก็เลยกวาดเสียงข้างมากในโซเวียตสำคัญสำคัญได้ โดยเฉพาะเปโตรกราดโซเวียต ทรอตสกี้พอถูกปล่อยตัวมาก็ได้รับเลือกเป็นประธานเลยครับ
พอได้คุมโซเวียตแล้วทีนี้ก็ถึงตาบอลเชวิกเองแล้วสิคะ
ใช่ครับ สถานการณ์มันสุกงอมแล้ว วันที่ สิบ ตุลาคม คณะกรรมการกลางพรรคบอลเชวิกก็มีการประชุมลับ แล้วก็ลงมติให้เตรียมลุกฮือด้วยอาวุธยึดอำนาจ แม้จะมีคนคัดค้านในพรรคนะครับ แต่เลนินกับทรอตสกี้ผลักดันเต็มที่
แล้วการเตรียมการล่ะคะทำกันยังไง
เขาตั้งคณะกรรมการปฏิวัติทางทหาร หรือ เอ็ม อาร์ ซี ขึ้นมาครับ อยู่ภายใต้เปโตรกราดโซเวียต แต่จริง ๆ คือบอลเชวิกคุม ทรอตสกี้เป็นแกนนำเลย ทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยทหารที่หนุนบอลเชวิก กองเรือบอลติก พวกเรดการ์ด เตรียมยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญต่างๆ ในเมือง โดยอ้างว่าเพื่อป้องกันการปฏิวัติโต้กลับ ป้องกันเมืองจากเยอรมันอะไรแบบนี้ครับ
แล้ววันลงมือจริง ๆ คือเมื่อไหร่คะ เหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
วันสำคัญคือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตุลาคมครับ ตามปฏิทินเก่านะครับ เคเรนสกี้พยายามจะสั่งปิดหนังสือพิมพ์บอลเชวิก สั่งยกสะพาน แต่ก็ช้าไปแล้วครับ เอ็ม อาร์ ซี เคลื่อนไหวเร็วมากครับ คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ยันเช้า ยี่สิบห้า ก็ทยอยยึดจุดสำคัญ สถานีรถไฟ ไปรษณีย์ โทรเลข ธนาคาร โรงไฟฟ้า คือคุมได้หมด แทบไม่มีใครต่อต้านเลย มีเรือรบชื่อออโรราที่ทหารเรือสนับสนุนบอลเชวิก ก็เข้ามาจอดในแม่น้ำแล้วก็ยิงปืนใหญ่เป็นสัญญาณ แต่เป็นกระสุนเปล่านะครับ ยิงขู่ไปทางพระราชวังฤดูหนามที่ทำการรัฐบาล
การยึดอำนาจมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะในเมืองหลวง
ในเปโตรกราดถือว่าง่ายและเร็วมากครับ แทบจะเรียกว่ารัฐประหารแบบไม่เสียเลือดเนื้อเท่าไหร่ เคเรนสกี้ต้องรีบหนีออกจากเมืองไปเลย เช้าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม อำนาจก็ตกอยู่ในมือบอลเชวิกแล้ว เลนินที่ปลอมตัวกลับเข้ามาที่ศูนย์บัญชาการที่สถาบันสโมนี ก็ออกมาประกาศชัยชนะต่อเปโตรกราดโซเวียตเลย การปฏิวัติของกรรมกรและชาวนาสำเร็จแล้ว แต่ที่มอสโกไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับ ที่นั่นมีการสู้รบกันดุเดือดหลายวัน กว่าบอลเชวิกจะชนะ แล้วเย็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ก็มีการประชุมสภาโซเวียตแห่งรัสเซียครั้งที่ สอง ซึ่งบอลเชวิกกับพันธมิตรคือ เอส อาร์ ฝ่ายซ้าย ก็ครองเสียงข้างมากไปแล้ว พวกพรรคสังคมนิยมสายกลางอื่นๆ พอเห็นแบบนี้ก็ประท้วงเดินออกจากที่ประชุมไปเลย
อ้าวเดินออกไปเลย
ครับ ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้บอลเชวิกคุมอำนาจได้เบ็ดเสร็จมากขึ้นไปอีก
หลังจากยึดอำนาจได้แล้วก้าวแรกของรัฐบาลใหม่บอลเชวิกคืออะไรคะ
เขารีบตั้งรัฐบาลเลยครับ เรียกว่าสภาผู้ตรวจการประชาชน หรือสบนาคม เลนินเป็นประธาน แล้วก็ออกกฤษฎีกาสำคัญสำคัญทันที ที่ดังๆเลยก็คือกฤษฎีกาสันติภาพ
สันติภาพ เรื่องที่ดินที่ชาวนาต้องการ
ใช่ครับ ประกาศยึดที่ดินของพวกเจ้าที่ดิน ขุนนาง โบสถ์มาให้คณะกรรมการที่ดินท้องถิ่นจัดการแบ่งปันให้ชาวนา คือตอบโจทย์ความต้องการหลักของคนส่วนใหญ่เลย โดยเฉพาะชาวนา
เหมือนเป็นการซื้อใจชาวนาเลยนะคะ
ครับ แม้นโยบายจะคล้ายๆของพรรค เอส อาร์ แต่บอลเชวิกชิงทำก่อนเลย นอกจากนี้ก็มีเรื่องการควบคุมโรงงานโดยกรรมกร สิทธิของชนชาติต่างๆ ในรัสเซีย แล้วก็มีการตั้งเชกา หรือตำรวจลับ เพื่อจัดการฝ่ายตรงข้ามด้วยครับ
แล้วการเลือกตั้งสภาธรรมนูญที่เคยสัญญากันไว้ล่ะคะ บอลเชวิกทำยังไง
เขาก็ยอมให้มีเลือกตั้งนะครับในเดือนพฤศจิกายนตามกำหนดเดิม แต่ผลออกมาปรากฏว่าพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดคือพรรค เอส อาร์ หรือสังคมนิยมปฏิวัติ
ไม่ใช่บอลเชวิกเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ บอลเชวิกได้ที่สอง
อ้าว แล้วทีนี้ทำยังไงล่ะคะ ในเมื่อตัวเองไม่ได้เสียงข้างมาก
นี่แหละครับ คือจุดแตกหักเลย พอสภาธรรมนูญเปิดประชุมเดือนมกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด สภาก็ไม่ยอมรับรองอำนาจของรัฐบาลโซเวียต แล้วก็ไม่ยอมรับกฤษฎีกาต่างๆของบอลเชวิก บอลเชวิกกับ เอส อาร์ ฝ่ายซ้ายก็เลยถอนตัวออกจากการประชุม แล้ววันรุ่งขึ้น บอลเชวิกก็ส่งทหารไปสั่งปิดประชุมเลยครับ ยุบสภาทิ้งไปเลย
ยุบสภาที่เพิ่งเลือกตั้งมาเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ โดยอ้างว่าสภาเนี่ยไม่ได้สะท้อนเจตนงที่แท้จริงของประชาชนอีกต่อไปแล้ว อำนาจสูงสุดต้องอยู่ที่โซเวียต
โห ก็เท่ากับปิดประตูการปกครองแบบรัฐสภาไปเลยสิคะ
ถูกต้องครับ การยุบสภาธรรมนูญคือการประกาศชัดเจนว่าบอลเชวิกจะมุ่งไปสู่การปกครองแบบพรรคเดียว หลังจากนั้นพรรคอื่นๆ ก็เริ่มถูกกำจัดหรือกดดันหนักขึ้น พรรคคาเดตถูกประกาศให้ผิดกฎหมาย พวกเมนเชวิก เอส อาร์ สายกลางก็ถูกบีบจนแทบไม่มีที่ยืน
แม้แต่ เอส อาร์ ฝ่ายซ้ายที่เคยร่วมมือกันมาก็ยังแตกกันเหรอคะ
ใช่ครับ แตกกันรุนแรงเลย โดยเฉพาะเรื่องสนธิสัญญาเบรสลิตอฟ
สนธิสัญญาอะไรนะคะ
เบรสลิทอฟสกี้ครับ เป็นสนธิสัญญาสงบศึกที่รัสเซียทำกับเยอรมนี ในเดือนมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เพื่อถอนตัวจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่ว่าเงื่อนไขคือรัสเซียต้องยอมเสียดินแดนไปเยอะมาก
เสียดินแดนเยอะเลยอะ
เยอะมากครับ ทั้งยูเครน ฟินแลนด์ โปแลนด์ รัฐโบลติก คือเสียไปมหาศาล เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงในรัสเซีย เอส อาร์ ฝ่ายซ้ายก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง สุดท้ายก็เลยแตกหักกัน มีการก่อกบฏของ เอส อาร์ ฝ่ายซ้ายในเดือนกรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด แต่ก็ถูกปราบปรามไป หลังจากนั้นรัสเซียก็กลายเป็นรัฐพรรคเดียว คือพรรคคอมมิวนิสต์บอลเชวิกเปลี่ยนชื่อพรรคอย่างสมบูรณ์
สนธิสัญญาเบรสลิทอฟสกี้นี่สร้างผลกระทบตามมาเยอะเลยนะคะ
เยอะมากครับ แม้เลนินจะมองว่าจำเป็นเพื่อรักษาอำนาจปฏิวัติไว้ก่อน แต่การเสียดินแดนก็ทำให้คนรัสเซียรู้สึกเสียหน้า อัปยศ แล้วมันก็เป็นข้ออ้างสำคัญให้ฝ่ายต่อต้านบอลเชวิก หรือที่เรียกว่ากองทัพขาว มีความชอบธรรมในการลุกขึ้นสู้มากขึ้นด้วย ประกอบกับนโยบายอื่น ๆ ของบอลเชวิก ทั้งการยึดทรัพย์สิน การกดขี่ฝ่ายตรงข้าม ทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่สงครามกลางเมืองรัสเซียที่โหดร้ายและยาวนานตามมาอีกหลายปีครับ
ฟังดูแล้วปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นี้มันเหมือนปีแห่งความเปลี่ยนแปลงแบบพลิกแล้วพลิกอีกจริง ๆ นะคะ จากความหวังตอนล้มระบอบซาร์มาสู่ความสับสน วุ่นวาย แล้วก็จบลงด้วยการเกิดระบอบใหม่ที่เอ่อแตกต่างจากเดิมแบบสุดขั้วเลย
ใช่ครับ เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนแล้วก็รุนแรงมากจริง ๆ จากการพังทลายของอำนาจเก่า มันเกิดภาวะสุญญากาศทางการเมืองขึ้น ซึ่งมันก็เปิดโอกาสให้กลุ่มที่เอ่อมีการจัดตั้งที่ดีมุ่งมั่นเด็ดขาด อย่างบอลเชวิก สามารถฉวยจังหวะนี้คว้าอำนาจมาได้ ถึงแม้ว่าในช่วงแรก ๆ พวกเขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนของเสียงส่วนใหญ่จริง ๆ ก็ตาม
และผลกระทบของมันก็ยิ่งใหญ่มาก ไม่ใช่แค่กับรัสเซียแต่กับทั้งโลกเลยนะคะ ตลอดศตวรรษที่ ยี่สิบ
แน่นอนครับ มันเปลี่ยนสมการอำนาจโลกไปเลย เป็นทั้งเอ่อแรงบันดาลใจให้การเคลื่อนไหวปฏิวัติที่อื่น ๆ แล้วก็ในทางกลับกัน ก็กระตุ้นให้โลกตะวันตกต้องปรับตัว เปลี่ยนแปลงนโยบายทางสังคม เพื่อรับมือกับความท้าทายจากลัทธิคอมมิวนิสต์ด้วย
ค่ะ ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกวันนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันต่อนะคะ ว่าปัจจัยอะไรกันแน่ที่ทำให้พรรคบอลเชวิก ซึ่งก็ถือว่าเป็นพรรคที่ค่อนข้างเล็กนะคะ ในช่วงต้นปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด แต่กลับสามารถก้าวขึ้นมายึดอำนาจ แล้วก็รักษาอำนาจไว้ได้ ท่ามกลางความวุ่นวาย การต่อต้านสารพัด มันเป็นเพราะอุดมการณ์ที่แข็งแกร่ง หรือเป็นเพราะความเด็ดขาดของผู้นำอย่างเลนินกับทรอตสกี หรือว่าเป็นเพราะความผิดพลาดของฝ่ายตรงข้าม หรืออาจจะเป็นแค่จังหวะเวลาโชคชะตาทางประวัติศาสตร์ ก็ลองนำข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ไปลองคิดลองพิจารณากันดูนะคะ